ติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตเซลล์บอกว่าออกรถไม่ได้คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับอยู่กับไมค์อีกแล้วนะครับกันในช่วงสาระไมค์นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบหก แล้วนะฮะก็จะบอกว่าคลิปนี้จะต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วนะฮะก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำไฟแนนซ์ก็หัวข้อนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ตั้งใจจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับแต่ยังติดปัญหาในเรื่องของ หนึ่ง แบล็คลิสต์ สอง ติดบูโร สาม ติดแท็กซิ่งนะครับอ่าก็จะมาพูดในลูกค้ากลุ่มนี้กันนะครับก็วันนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีแก้ไขแล้วก็การเตรียมตัวนะฮะสามารถทำให้เรากลับมาออกรถได้ก็เอายอดฮิตก่อนเลยนะฮะสำหรับ หนึ่ง การคืนรถนะครับการคืนรถคืออะไรการคืนรถก็คือเหมือนว่าเราเคยซื้อรถมาแล้วอ่านี่แหละคันหนึ่งนะครับโดยการทำสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นมอไซค์รถใหญ่จักรยานจักรยานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีการทำสินเชื่อหรือเปล่านะครับก็ถ้าลูกค้านะครับเคยซื้อนะฮะรถทั้งหมดนี้แล้วมีการคืนก่อนที่เราจะผ่อนหมดนะครับต้องบอกก่อนว่าคืนเนี่ยแบ่งเป็นสองแบบนะฮะคืนแล้วจบกับคืนแล้วไม่จบอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าการคืนรถกันนะฮะคือทางออกคือคืนแล้วจบนะครับการคืนรถเนี่ยต้องบอกว่าสมมติว่าเราอ่ะค้างผ่อนอยู่ที่ สี่แสน รถคันเก่าแล้วนะค้างอยู่ที่ สี่แสน แต่เราเนี่ยจะคืนรถแต่ธนาคารประเมินแล้วว่ารถเราเนี่ยประเมินแล้วได้แค่ สามแสน นะครับเท่ากับว่ามันจะเหลือส่วนต่างอีก หนึ่งแสน อ่า หนึ่งแสนเนี่ยคือเราต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปนะฮะเราคืนรถเสร็จเราต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปมันถึงจะเป็นการปิดหนี้ปิดเครดิตถ้าเรายังไม่จ่ายส่วนต่าง หนึ่งแสนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าสู่กระบวนการการฟ้องร้องมันก็จะยืดเยื้อยืดเยื้อนะครับแต่ถ้าอย่างบางธนาคารเนี่ยถ้าถ้ารถเราเนี่ย สมมติเราค้าง สี่แสน แต่รถเราได้สัก สามแสนแปด สามแสนเก้า เขาจะมีการมาเจรจากันนะครับว่าอ่ะมีการลดดอกเบี้ยกันปิดเลยอ่าถ้าแบบนั้นก็คือเคลียร์จบนะครับถ้าเราเคลียร์เนี้ยเสร็จปุ๊บเคลียร์ยอดอ่ายอดค้างเสร็จปุ๊บประวัติเราเนี่ย อ่าต้องบอกว่ามันก็ยังติดแบล็คลิสต์อยู่แต่ใช้เวลาสักปีถึงสองปี นะครับก่อนที่จะยื่นซื้อรถคันใหม่สามารถยื่นได้อย่าเข้าใจผิดว่าคืนรถแล้วจะยื่นไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อแรกก่อนนะการคืนรถนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปอันดับสองการติดบูโร การติดบูโรเนี่ยมันก็คล้ายๆกับแบล็คลิสต์นี่แหละแต่บูโรเนี่ยอาจจะคืออย่างนี้ครับอาจจะยังไม่ได้ใช่เรื่องของการคืนรถแต่เป็นผ่อนล่าช้าผ่อนล่าช้าเป็นคือยังไงสมมติผมเนี่ยผ่อนรถอยู่เดือนละหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะครับเป็นตลอดระยะเวลาสี่สิบแปดงวดนะฮะแต่ทีนี้ผมผ่อนไปเรื่อยๆเข้าสู่เดือนที่อ่ายี่สิบ ยี่สิบละกันยี่สิบเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเกิดล้มธุรกิจล้มเดือนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมไม่สามารถจะจ่ายค่างวดเขาได้แต่ผมยังไม่ได้คืนรถนะแต่ผมอ่ะก็จะเป็นการเรียกว่าผ่อนล่าช้า อ่าเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้จ่าย ซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีการทวงมาจากธนาคารอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะไปจ่ายที่เดือนที่ ยี่สิบสาม เท่ากับว่าผมล่าช้าไป สอง เดือน นี่แหละติดบูโรแล้วในตัวที่ตรวจเครดิตบูโรนะครับจะขึ้นเลยว่ามีการผ่อนล่าช้าไม่เกิน เก้าสิบ วัน ไม่เกิน หกสิบ วัน พวกนี้มันจะเป็นประวัติเสีย ซึ่งมันก็ติดตัวเราไปตลอดนี่แหละนะฮะก็ต้องบอกว่าวิธีแก้นะครับง่ายๆเลยนะฮะพยายามผ่อนรถคันนี้นะครับให้ สมมติว่าเราล่าช้าไปแล้วสองเดือน เดือนที่สามเนี่ยครับเราต้องโปะไออีกสองเดือนที่เราไม่ได้ผ่อนด้วย อันนี้คือจะเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุด แต่ผมก็เข้าใจว่าบางทีคือเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าคล่องเรื่องการเงิน เราก็จ่ายได้แค่ทีละงวดทีละงวด ถ้าทีละงวดอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับประวัติมันก็จะเริ่มต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอ่าแต่ถ้าอย่างผมติดสองงวดแล้วงวดที่สามเนี่ยผมจ่ายอีกสองงวดที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้จ่ายเนี่ยมันก็เคลียร์ตรงนั้นเลยอ่าอันนี้จะเป็นวิธีแก้ แต่ถ้าเราแก้ไม่ได้จริงๆประวัติมันยาวเป็นหางว่าวแล้วเงี้ยครับ อันดับต่อไปอันนี้วิธีแก้ส่วนตัวของผมนะที่ผมเคยทำเคสนะครับ ก็แนะนำก็คือให้ใช้เวลาสักหน่อย สักประมาณ สี่ห้า ปี ส่วนในเรื่องเวลาเนี่ยผมไม่สามารถ fix ได้จริงๆแล้วแต่ธนาคาร บางช่วงธนาคารผ่านง่าย บางช่วงธนาคารผ่านยาก เราอาจจะต้องสอบถามทางเซลล์นะครับว่าช่วงไหนช่วงนี้ผ่านง่ายไหมปุ๊บอ่ะพอผ่านง่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไปยื่นทำไฟแนนซ์แต่ลูกค้าที่มีเครดิตยาวเป็นหางว่าวอย่างที่ผมแจ้งเนี่ย อาจจะต้องดาวน์เยอะหน่อย อาจจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปนะครับและอาจจะต้องมีคนค้ำกับ อาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงกว่าปกติหน่อย อ่าเช่นพอผมฟื้นแล้วเนี่ยผมอาจจะกลับมาทำธุรกิจจนรายได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านต่อเดือน เสร็จคันใหม่เนี่ยผมก็ดาวน์สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนสั้นๆหน่อย สาม ปี สี่ ปีไฟแนนซ์เขาจะพิจารณาแล้วว่าเออมันมีมีโอกาสผ่อนกับเราได้เยอะนะ เพราะว่าดาวน์มาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคของการติดบูโรนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะมีคำถามเยอะๆก็เหมือนเดิมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมไล่ตอบทีละคอมเมนต์นะครับสำหรับอย่างที่สามนะครับ การติดแท็กซิ่งคือการทำสินเชื่อมาหลายที่ เช่นอ่ะเรากู้กู้โตโยต้ากู้อีซูซูเอาเอาตั้งแต่อีซูนี่แหละ เขาจะธนาคารที่อีซูส่งให้นะครับ ไปทำสินเชื่อเนี่ยเขาจะตรวจเจอแล้วว่าเฮ้ยคุณเคยทำสินเชื่อตรงนี้นะ เพราะอะไรคุณถึงมาทำใหม่อ่ะอันดับสองมันยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอันดับสามเนี่ยเอ้ยคุณเคยทำสินเชื่อมาสองแบรนด์แล้วนะ แล้วยังไงมันมันมันยังไงเขาเรียกว่าเป็นประวัติเสียในการทำสินเชื่อนะครับ อันนี้ต้องบอกทุกวงการไม่ได้เฉพาะรถบ้านบัตรเครดิต นะครับ กู้สินเชื่อเงินสดรถเหมือนกันหมดนะฮะอ่าการคืออย่างนี้ครับ เหตุที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะติดแท็กซิ่งคือ หนึ่งทำไฟแนนซ์ไม่ผ่าน เนื่องด้วย อาอาจจะเป็นเพราะติดนู่นติดนี่แต่เซลล์ก็ยังดื้อดึงส่ง ที่อื่นที่อื่นต่อเช่นหนึ่งยื่นกสิกรไม่ผ่านสอง เอส ซี บี ไม่ผ่านสาม อ่าเป็นอะไรดีกรุงศรีไม่ผ่านอ่าซึ่งต้องบอกกันว่าธนาคารพวกนี้กฎเกณฑ์มันต่างกันนะครับเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปแยกว่าธนาคารไหนเหมาะสำหรับเกณฑ์ไหนนะฮะบางธนาคารกสิกรเนี่ยเขาอาจจะรับแค่พนักงานประจำแต่ไอคนซื้อเนี่ยดันเป็นผู้รับเหมา อ่าแล้วส่วนไออันดับสอง เอส ซี บี เนี่ยรับรับเหมาใช่ไหมฮะแต่เซลล์ดัน ไปยื่นกสิกรให้ ก็เท่ากับว่ายื่นผิดประเภท อ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะคือจริงๆธนาคารก็รับทุกอาชีพแหละแต่บางทีมันก็จะมีจังหวะที่เหมาะสำหรับการส่งธนาคารไหนนะครับก็แนะนำนะฮะในเรื่องของการติดแท็กซิ่งแนะนำ ตรวจสอบข้อมูลดีๆก่อนคุยกับเซลล์ให้ชัดเจนก่อนว่าธนาคารนี้เหมาะกับเราเลยนะเราค่อยส่งทีเดียวปัญหาของการติดแท็กซิ่งจะหมดไปส่วนแท็กซิ่งติดไปตลอดชีวิตไหมไม่ครับ หลังจากที่ติดแท็กซิ่งเนี่ยไม่เกินสาม สามเดือนนะครับเก้าสิบวันประวัติก็จะรีใหม่ว่าเราไม่เคยทำสินเชื่อนะครับสำหรับการติดแท็กซิ่งก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคำถามนะครับอยากจะถามเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะหาโอกาสมานะครับทำคลิปในเรื่องของธนาคารไหนเหมาะกับอาชีพอะไร นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวไปรอติดตามกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ